สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Honda Civic FC นะครับ ตัวนี้ใส่เป็นล้อขอบ 18 นิ้วนะครับ กว้าง 8.5 ออฟ 35 และด้วยยาง 225 45 18 นะครับ เป็นยางไทย Goodride ล้อเป็นลายสีดำเงานะครับ ขอบ 18 กว้าง 8.5 สเปคออฟ 35 ก็จะล้นประมาณนี้ ไม่ล้นพอดีแบบโคตรแบบ พอดีแบบ เป๊ะๆเลยนะครับ กับด้านหน้าความสูงเดิมโรงงาน เดี๋ยวลองใช้นิ้วมือสอดนะครับ กับยาง 22545 นะ fitment กำลังแบบขับใช้งานสบายนะครับ ยางไม่บางแล้วก็ไม่หนาเกินไปนะครับ เดี๋ยวลองดูความสูงเดิม ตอนนี้สามารถสอดนิ้วได้อยู่ประมาณ 3 นิ้วมือเลยนะครับ 3 นิ้วมือแบบหลวมๆเข้าได้สบายนะครับ กับโช้คเดิมนะครับ สเปคก็อยู่ประมาณนี้ 3 นิ้วมือนะครับ ด้านหน้า ส่วนของด้านหลังก็ล้อกว้างเท่ากัน 4 ใบนะครับ จะเป็น 8.5 ออฟ 35 เช่นกันนะครับ ลาย TE37 สีดำเงาหยอดแดงนะครับ ความสูงเดิมโรงงานเช่นกันนะครับ ล้อไม่ล้น หน้าหลังนี่แบบเท่ากันเป๊ะนะครับ ไม่ล้นเนี่ย ดูดิ ระยะไม่ล้นเลยนะครับ เท่ากันเป๊ะๆ ความสูงเดิมโรงงานเช่นกัน เดี๋ยวลองใช้นิ้วมือสอดเข้าไปนะครับ เท่ากันเลย ความหลวมความคับของนิ้วเนี่ยเท่ากันอยู่ที่ 3 นิ้วมือเช่นกันนะครับ ด้านหลังตอนนี้เท่ากับด้านหน้าเป๊ะเลยนะครับ นี่นะครับ ความสูงเดิมประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูเต็มคันรอบหนึ่งนะครับ นี่คือสเปคแบบ เดิมโรงงานมากๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ แค่ใส่ล้อกับยางนะครับ สวยเลยนะครับ ตัวนี้มีชุดแต่งลิ้นรอบคันมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูล้อใกล้ๆดีกว่าว่าสเกลจะสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ยางด้วยนะครับ เรามาชมล้อกันต่อใกล้ๆกับตัวล้อ TE37 ก้านเรียบนะครับ หรือว่าก้านแบนนะครับ สเปคขอบ 18 กว้าง 8.5 ออฟ 35 ตัวนี้เป็นสีดำเงาทั้งใบนะครับ ทั้งก้านและขอบจะเป็นสีดำเงานะครับ มีฝากลางให้นะครับ ตัวนี้เป็นสเปคหยอดแดงนะครับ ก้านเป็นดำเงา ขอบก็จะเป็นดำเงานะครับ สีเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ และส่วนของก้านมิติจะเป็นก้านตรงนะครับ นี่นะครับ ก้านตรง นี่เขาเรียกว่าก้านเรียบแล้วกันนะครับ ก้านแบบเรียบแบนอะ แบนๆอะ ที่เขาเรียกกันนะครับ ส่วนยางเป็นยางไทย Goodride นะครับ นี่นะครับ เป็นยาง Goodride 225 45 18 นะครับ ตัวนี้ Made in Thailand นะครับ ผมมี rim guard ป้องกันขอบล้อ นี่นะครับ มี rim guard ป้องกันขอบล้อนะครับ จริงๆ ถ้ายางมันเป็น 23 24 มันจะอมหน้าตรงนะครับ แต่อันนี้เราใส่กับ Civic ก็ผมคิดว่าแค่นี้สเปคสวยแล้วนะครับ มีแบบหลบซุ้มนิดนึงกำลังดีนะครับ ดอกยางเป็นหลอกเรียบๆนะครับ ลายเรียบๆบ้านๆเน้นใช้งานนะครับ ยางไทยตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ล้อยางชุดนี้อยู่ประมาณ 23,000 24,000 นะครับ ล้องาน K นะครับล้องาน K ล้อเปล่าอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ สวยมากมีหลายสีนะครับ ตัวล้อนะครับ ประมาณนี้ตัวล้อยางประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์แบบนี้สีดำแบบนี้หรือสีอื่นก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรจะเป็นเบอร์ด้านบนเลยนะครับ 094 นะครับ 540 9999 ร้านจะอยู่ตรงหน้าปากซอยวัดตโนดนะครับอำเภอบางกลางนะ search ว่านครทรัพย์ยางยนต์สะพานเจษฎาบดินทร์ก็ได้นะครับ น่าจะขึ้นอยู่นะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ มีเพจหน้าร้าน ลิงก์ด้านล่างจะมีเพจให้เลยนะครับ เพจลิงก์ร้านนะครับ สวัสดีครับ